สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ร้านไม้สวยงามคุณแหม่มที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ เสียงแหบเสียงแห้งเลยนะคะ อากาศเปลี่ยนนะคะ ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพด้วยนะคะ เดี๋ยวก็ร้อน เดี๋ยวก็เย็นเนาะ แล้วก็ฝุ่นก็เยอะ อากาศเปลี่ยนมากค่ะ ตอนนี้ช่วงนี้นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ FC ค่ะนะคะ เรามาดูน้องโชคกันนะคะ มีแบ่งปันให้3กระถางค่ะ FC ขานะคะ ก็จะเป็น ไม้พี่น้องนี่2กระถางนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นทับทิมสยามแทรกมานะคะ มาดู ต้นพี่ก่อนก็แล้วกันเนาะ ต้นพี่เมื่อวานลงช็อตเอาไว้นะคะ ก็ถือว่า ก็มีคนถามมาอยู่นะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้สรุปว่าจะเอาหรือไม่เอานะคะเขาบอกขอตัดสินใจก่อน ต้นนี้จะเป็นไม้ด่างแฉลบนะคะด่างแฉลบ กระดูกใบสวยนะคะ ดูค่ะ กระดูกใบสวยมากเลยนะคะ เป็นแบบ ลักษณะ สะโพกก็สวยนะคะ สะโพกก็สวย กระดูกเห็นชัดเจนแล้วก็ อันนี้จะเป็นมันพิการมั้งที่มันออกกลมๆแบบเนี้ยแบบว่ามันน่าจะเป็นแบบใบมันก็ไม่ได้เป็นแบบกลมแบบนี้หรอกเอาเข้าจริงนะคะ คือจริงๆอ่ะเขาก็จะเป็นเนี่ยตูดก็เป็นแบบนี้นะคะ ตูดแหลมๆก็คือจะเป็นแบบนี้นะคะ ประมาณนี้ แต่ว่าใบนี้ก็น่าจะพิการ <laughs> ก็จะมีจุด ทะลุรูทะลุนิดหนึ่งนะคะ ตรงมุมนี้นะคะ แต่ว่ากระดูกสวยชัดเจนมากเลยนะคะ ดูใบล่างๆของเขา ประมาณนี้นะคะ สวยงาม ต้นนี้อายุเยอะแล้วนะคะ ก็ไม้2 ปีกว่าแล้ว มีดอกนะคะ มีดอกแรกให้นะคะ มีดอกแรกให้ก็ เอาไปต่อยอดได้เลย เอาไปทำจำนวนต่อยอดได้เลยนะคะ ทรงโอเคนะคะ แล้วก็ไม่ ถือแทบว่าไม่มีตำหนิอะไรนะคะ ไม้ยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางให้เฉยๆ อยู่ในกระถาง6 นิ้วนะคะ อยู่ในกระถาง6 นิ้ว 1,250 รวมส่งค่ะ เป็นไม้ด่างป้ายด่างแฉลบสวยๆนะคะ 1250 รวมส่งนะคะ สวยงามมาก ต้นที่1ค่ะ มาดูต้นน้องค่ะ ต้นที่2ต้นที่2ค่ะ อันนี้ก็ไม้อั้นกระถางเช่นกันนะคะ พี่น้องยังไม่ได้ทำเปลี่ยนไซส์ให้ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ด่าง ประมาณนี้ ด่างแฉลบแฉลบป้ายๆนะคะ กระดูกใบสวยงามเช่นกันนะคะ ต้นนี้อยู่ที่850 รวมส่งนะคะ 850 รวมส่ง 0650144570 ค่ะ ต้นพี่เดี๋ยวเทียบไซส์ให้ก็แล้วกันนะคะ ความใหญ่ ก็ประมาณนี้นะคะ ต้นพี่เหมือนสีเขาจะเข้มกว่านะ สีจะเข้มกว่านิดนึงนะคะสำหรับต้นพี่ ต้นน้องก็ แต่ว่าคือยังไม่โตแล้วก็ฟอร์มยังไม่ได้นะคะ สีก็เลยยังไม่ค่อยได้ จะปรับได้อีกเห็นไหมคะ ดูใบยอดของเขาความด่างมาเยอะเลยทีเดียวนะคะ ใบใหม่มาก็อาจจะมีโอกาสได้ด่างขึ้นเยอะเรื่อยๆนะคะ อันนี้ค่ะเห็นไหมคะสวยงามมากนะคะ 1,250 กับ 850 ค่ะ แล้วก็ต้นที่ 3 ค่ะ อันนี้จะเป็นลูกทับทิมสยามนะคะ เป็นลูกทับทิมสยามต้นที่ 3 ค่ะ ต้นนี้ก็โอเคนะคะ ใบยอดสีเข้มจัดเลย แต่ก็ ใบรองยอดใบอะไรพอสีแก่ไปก็จะประมาณนี้นะคะ จะประมาณนี้ ต้นนี้อยู่ที่600เท่าไหร่นี่ <laughs> 690 ค่ะ 690 มันได้เป็นไม้2ยอดนะคะต้นนี้ไม้2ยอดนะคะ 690 รวมส่งนะคะ 1,250 แล้วก็ 850 แล้วก็ 650 นะคะ 3 ต้นนี้นะคะ 0650144570 ค่ะ ท่านใดสนใจก็ทักมาได้เลยนะคะ พร้อมส่งนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ